โอ้สวัสดีครับพี่ครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาอวดของเล่นกันดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่า จริงๆต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าค่อนข้างน่าเสียดายครับ เพราะจริงวันนี้เนี่ยเราจะอวดของเล่นกันถึง สาม กล่องด้วยกัน แต่มันเหลือ สอง กล่องเพราะกล่องสุดท้ายที่หายไปนะครับ คือ Imperial Dramon ประเด็นคืออาทิตย์นี้ผมงานยุ่งมาก และผมไม่ได้จอง Imperial Dragon ไว้ พอไปถึงร้านปุ๊บ ทุกร้านบอกไปเสียงเดียวกันว่าหมดครับ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยจาก สาม กล่องเราเหลือเหลือแค่ สอง กล่องแทน แต่ยังไงครับ สอง กล่องที่เราจะรีวิวกันในอนาคตที่เราว่าเป็นสิ่งที่อลังการมากๆครับ เรามีของเล่นสุดอลังการ สอง กล่องอยู่ตรงหน้านี้แหละ เพราะงั้น Imperial Dragon เนี่ยเรารอ reproduct แล้วค่อยกลับมารีวิวก็ได้ไม่เสียหายนะครับ ซึ่งเดี๋ยว สอง กล่องที่อยู่ตรงหน้าทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ย เรามาเริ่มอวดของเล่นกันดีกว่าครับผม โอเค กล่องแรกสุดก่อน กล่องแรกสุดครับ สวยมากๆ Ultraman Suit Evil Tiga นะครับผม นี่คือกล่องที่ผมรอให้ reproduct มาอย่างยาวนานมากครับ ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตรงนี้ครับ นี่คือการดีไซน์ Ultraman Suit ที่ผมบอกเลยว่าสำหรับส่วนตัวผมนะครับ นี่คือหนึ่งในดีไซน์ที่สวยที่สุด ดูเข้ากับ character ที่สุดครับ มันคือ Evil Tiga ที่ดูเป็นทีก้าที่ชั่วร้าย ดูโหดร้าย ดูโหดเหี้ยม ดูเถื่อน ดูทรงพลัง มันแบบมันสุดในทุกทางครับ แล้วก็ดีไซน์คือเข้ามากๆ สวยมากๆด้วยครับ แล้วก็หน้ากล่องการดีไซน์เนี่ยแต่ว่างดงามสุดๆนะครับ ในส่วนนี้เลย ส่วนด้านข้างกล่องครับ ทุกอย่างอลังการงานสร้างครับ สีจุดขยับ ลูกเล่นอาวุธเสริมที่ให้มา ทุกอย่างต้องบอกว่าครบถ้วนหมดนะครับในส่วนนี้ รวมถึงกล่องนี้ครับ ให้ไฟ แอล อี ดี มาด้วย รวมถึงให้ฐาน display มาด้วย เลยเป็นสาเหตุที่ว่าสาเหตุที่ว่าทำไมกล่องเนี่ยครับถึงได้แพงมากนะครับ แต่มันก็คุ้มค่าจริงนะครับ ถ้าเกิดเราได้ตัวที่สวยขนาดนี้มานะครับผมแล้วก็สามารถนำมายืนคู่กับ Ultra Suit Tiga ได้ ซึ่งผมคงไม่นำมารีวิวนะอ่านี่นะครับกับ Ultra Suit Evil Tiga แต่ยังไงครับ จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนดูมากเลย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ ใบต่อของ Evil Tiga ครับ สวยมาก เนี่ยเหมือนกับผมกำลังอ่านมังงะ Ultraman อยู่อะครับ มันสวยระดับนั้นเลย เดี๋ยวผมหยิบมาเทียบแป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับปกมังงะ Ultraman แล้วอะครับ มันมาแนวเดียวกันมาโทนเดียวกันเลย นี่คือปกที่ให้ความรู้สึกว่าเรากำลังอ่านมังงะอยู่อะครับ เนี่ยมันมันสวยจริงๆครับ มันยอดมาก ผมนับถือเลยว่าอาจารย์คนวาดเนี่ยสวยเทพจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ เพราะงั้น Evil Tiga ครับ สุดยอดรวมถึงสีข้างในครับ เดี๋ยวในโชว์ละ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเคลือบนะครับ จะเห็นว่าส่องแสงได้ ส่วนนี้เป็นแบบโครงสีเงินซึ่งยอดเยี่ยมมากครับ ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะต่อ Evil Tiga แล้วก็ดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคนี่กล่องแรกครับ Evil Tiga ครับ อลังการมาก ทีนี้กล่องถัดไปครับ ใหญ่สุดๆ ในที่สุดกล่องนี้ก็ออกมาให้ผมครับ koutetsu jeeg นะครับผม นี่แหละครับ เทพเจ้าเหล็กไหลจี๊คหุ่นสาย dynamic ที่ผมชอบมากๆนะครับ นี่น่าจะเป็นหุ่นตัวแรกๆเลย ที่อาผมเล่าให้ฟังแบบเอ้ยเป็นหุ่นแบบนี้นะ เป็นแม่เหล็กมาต่อกัน มีสว่านแปลงเป็นมาร์เคนทารอสได้ นี่แหละครับคือหุ่นที่ตอนเด็กๆเนี่ยผมใฝ่ฝันว่าแบบอยากได้มาเป็นของเล่นมาก แต่แน่นอนครับจี๊คเนี่ยจะ สี่สิบ ปีแล้วอะเนอะหรือผมจำเวลาผมจำเวลาแน่นอนไม่ได้ แต่ผมอายุไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเลยไม่มีโอกาสได้สัมผัสของเล่นจี๊คเลยแม้แต่ครั้งเดียวยกเว้นที่เป็น เอส อาร์ ซี ออกมา แต่ในที่สุดครับ เราก็ มาแล้วครับ koutetsu jeeg ในเวอร์ชัน infinitism นะครับผมซึ่ง แค่กล่องก็สวยงามมากๆแล้วครับ คือรายละเอียดของกล่องดีมากครับจะเห็นว่าแบบมีทั้งควันมีทั้งรอยต่างๆที่ถูกเติมเข้าไปสวยงามมากจริงๆครับกล่องนี้นะครับเพิ่งออกมาเลยด้วยแบบนี้นะครับอ่ะส่วนข้างกล่องครับ อลังการสุดๆครับมีอาวุธอย่างมักดิวมาให้นะครับจุดขยับยอดเยี่ยมสามารถใช้ท่าไม้ตายต่างๆได้เต็มที่นะครับแล้วก็ไม่มีสติกเกอร์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับอันนี้เนี่ยงดงามงดงามมากนะครับผมข้างๆจะเป็นเหล่าผองเพื่อน dynamic นะครับเกรนไดเซอร์มาชินไคเซอร์อ่าเกเตอร์ดราก้อนแล้วก็จีครับขาดเกตมาชินก้าไปเนะแบบนี้นะครับเพราะสุดยอดมากครับสายนี้ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผมต่อสายนี้แล้วแบบมันอลังการมากๆครับผมน่าจะมีตัวอื่นหลุดมาด้วยแน่ๆนะครับแล้วก็ยังไง bandai ครับออกม้ามาให้ด้วยนะครับผมอ่าแบบนี้ครับ koutetsu jeeg นะครับเท่จริงๆเพราะฉะนั้นครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะรีวิวคุณกันสองตัว ตัวแรกสุดนี่ครับ koutetsu jeeg infinitism นะครับผม ต้องเท่แน่ๆผมเชื่อแบบนั้นตัวถัดไปครับ ultraman suit evil tiga นะครับผมซึ่งความงดงามไม่ต่างกันแน่นอนนะครับจริงๆต้องบอกเลยว่าผมอดใจรอที่จะต่อไม่ไหวแล้วเพราะงั้น สำหรับวันนี้ครับเราจบกันแค่นี้เลยผมขอตัวไปต่อโมก่อนนะใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยเพราะงั้นเนี่ยผมขอไปต่อโมก่อนนะครับ บ๊ายบาย